เรื่องของเรื่องมาด้วยความที่ว่า เพลงที่นำมาเนี่ยเป็นเพลงธีมแบบลูกทุ่งลูกกรุงใช่ไหม เราให้ แม่ๆนะครับได้รำลึกความหลังแล้วเราก็เลยอยากให้สาวๆข้างหลังหรือว่าคนที่ยังวัยเด็กอยู่ได้รำลึกความหลังไปพร้อมกัน และเชื่อว่าแม่ๆทุกคนเนี่ยทันเพลงนี้ <laughs> เพราะว่าแม่ๆทุกคนยังดูเด็กอยู่เลยฮะ เกือบตายเลยเมื่อกี้ ถ้าไม่ตกมานี่มีแย่นะ อ่ะวันนี้งานเช้านะกลับดึกค่อยว่ากันวันอื่นทีหลังแล้วกันเนาะ เป็นช่วงหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจบไปแล้วกับช่วงรำลึกความหลังกันได้เต้นได้ดุกดิกเหมือนสมัยตอนที่สาวๆหนุ่มๆกันนะฮะ ช่วงนี้เรามาพูดคุยกันวันนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่า มีอะไรมาอ่านให้ฟังด้วย ด้วยความที่เป็นคนเนี่ยนึกมุกไม่ออกทุกทีเวลาอยู่บนเวทีเราเลยต้องมีสมุดมุกนะฮะ สมุดเล่มนี้ชื่อว่าสมุดฮากระจาย เบนเชื่อใจสมุดหนังเล่มนี้มากนะทุกครั้งที่เบนเปิดอ่านเนี่ยเบนหัวเราะฟันไม่เหลือเลยนะฮะ เดี๋ยวเบนจะอ่านอันแรกให้ฟังเปิดแบบสุ่มๆเลย อ่ะตอนนี้เขาเขียนว่า หน้าข้างบางข้างชื่อตอนหน้าข้างบางข้างฮะเดี๋ยวเราไปอ่านกัน อุ้ยยาวจังเลยเปลี่ยนดีกว่า เอาเปลี่ยนเป็นตอนความลับของนักบิน ความลับของนักบินเบนอยากเป็นนักบินนักบินต้องมีความลับอะไรบ้างฟังนะฮะ ขณะที่เครื่องบินลำหนึ่งบินผ่านโรงพยาบาลโรคจิต จู่ๆนักบินก็หัวเราะออกมา <laughs> ว่าแอร์โฮสเตสสาวจึงมาถามด้วยความสงสัย หัวเราะอะไรหรือคะ นักบินก็เลยตอบว่าถ้าพวกนั้นรู้ว่าผมหนีออกมาได้แล้วก็จะต้องโมโหเป็นบ้าแน่ๆ <laughs> มุกคืออะไร ถ้าคนพวกนั้นรู้ว่าผมหนีออก อ๋อ มุกตื้นดีเนาะเราเนี่ย เอามีอีกเล่มหนึ่ง ไหนๆมุกมันก็ตื้นไปแล้ว อันนี้ชื่อว่ากวนโอ้ยกวนจังนะ ไปฟังกันกวนโอ้ยเป็นตัวมดตัวนี้กวนจังเป็นมดตัวนี้ อันนี้เป็นคำถามดีเลย คำถามแรกนะฮะใครตอบได้ยกมือนะครับผมจะดูว่ารุ่นนี้แล้วนะครับไหวพริบดีแค่ไหนนะครับ คนขับรถไฟแดง ไม่ใช่คนขับรถกลัวไฟแดงหรือไฟเขียว อ่ะ ไหนใครตอบได้บ้าง ขับรถกลัวไฟแดงหรือไฟเขียวฮะ ไฟอะไรนะฮะ ไฟแดง ไฟแนนซ์กลัวไฟแนนซ์คิดลึกแล้วเราเนี่ย อ่ะเฉลยนะฮะคนขับรถนะครับกลัวไฟเขียวครับ เพราะว่าไฟเขียวที่ไรขับหนีทุกที คิดอะไรครับ อ๋อคือเขียวแล้วก็ต้องขับไปทุกทีขับหนีทุกที พอกันแต่เริ่มแรกเลย โอ้ย จบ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 ร้องเพลงดีกว่าไม่รอดแล้ว อ่ะช่วงต่อไปเดี๋ยวขอดูสคริปต์อีกแป๊บนะฮะ โอ้ยช่วงต่อ